ตังค์พันหนึ่ง
แล้วมาดูเบี้ย ถูกถ้าพูดได้ง่ายคือแทบจะไม่ต่างกันนะถูกไหม
ครับ
เอออันหนึงรับ30 ปีอันหนึงรับ25 ปี
ครับ
มาดูเบี้ย อ่า อ่า เป็นอายุ
40 ก็ได้พี่
สี่สิบแล้วกันเออไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเออสี่สิบแล้วกัน40เท่าไหร่
เออครับ 93,200
93,000อ่า แล้วถ้าถึงหกถ้า13,000นะส่งยี่สิบปีเนาะถูกไหม
ครับ
เออก็เกือบเกือบแสนนะแล้วกันนะถูกไหม
เออเออครับ
เออ 93,000อันนี้เท่าไหร่
64,000
ต่างกันเท่าไหร่
โอ้โหอ่ะก็30,000ครับถ้าเอาแบบ
ต่างกัน30,000เห็นไหม
สามหมื่น30,000ครับครับ
ต่างกันสามหมื่นต่อปีนะ
ครับ 30,000
เออ ต่างกันสามหมื่นเป็นระยะเวลากี่ปี
หมายถึงส่งก็คือส่งถึง65ผม40 25ต่างกันสามหมื่น
เดี๋ยวกันนะ ส่งอะส่งน้อยกว่าสามหมื่นกี่ปี
เอ่
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ เริ่ม40ครับ
เออ40
อ่าฮะ
กี่ปี
ก็ถ้าเทียบ60เท่ากันก็20 ปี
20 ปีส่งน้อยกว่าสามหมื่นยี่สิบปีนะเห็นไหมเออ
อ๋อ
เห็นไหมเราเริ่มออกแล้วหน้าที่พี่คือหน้าที่เราพี่คือเก็บอ๋อหน้าที่พี่คือไม่ใช่อธิบาย
ครับ อืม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 
แค่ถามแบบนี้อ่าส่งน้อยกว่าสามหมื่นเป็นระยะเวลายี่สิบ
เออครับ สามหมื่น
ปี
ยี่สิบปีก็600,000
อ่าแต่ส่ง
โอ้โห
ยาวกว่าแต่ส่งยาวกว่าแสงเปิดอีกเพิ่มอีกแค่ห้าปีอ่า
ห้าปี ห้าปี
เออถูกไหม
ก็ถ้าสมมติเอาหก เอาหกเอา64,000เอา65,000
เอออ่า
ห้าคูณห้า
อะตี60,000ก็ได้อะ
อะฮะก็ประมาณ 300,000
อ่า อ่าถูก
อีก5 ปี300,000
ถูก
อ๋อก็ครึ่ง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 โอ้
เออ อ่าอันนี้แล้วแต่
ปึ๊บอันนี้คือช่วงจ่าย
ไม่เป็นไร อ่าถูก
แล้วช่วงรับที่พี่ต้าอธิบายไปเมื่อกี้
ใช่
ปีละแสนใกล้ๆกันนะฮะ
เราที่เราอธิบายแหละ แล้วแต่เรา
อ่า
ต่างกันห้าปีห้าปีอะอ่าแล้วแต่เราอะ
อ๋อ อันนี้คือราคา
เออนี่คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่อกี้คือได้รับได้รับเท่ากันไงพี่มันต้องมีเบสเบสที่เราตัดที่เราดูนะคืออันนี้คือรับเท่ากัน
เออ ครับ
ถูกไหม รับแสนเท่ากันเอออะ
ใช่ เออครับ
เห็นไหมอะครับ
โอ้ทำไมมันถึงต่างจังเลยอะ
อะไรนะ
ทำไมมันถึงต่างจังเลย
ก็เพราะว่าดอกเบี้ยมันวิ่งไง ดอกเบี้ยมันวิ่งตั้งกี่ปีอะอะ ให้ดูอีกนะคำถามเนอะคำถามคิดว่าอนาคตอะ ขายลูกชิ้นปิ้งหรือขายก๋วยเตี๋ยวอะ โดนภาษีไหม อีก10 ปี20 ปีข้างหน้า
ผมว่าโดนนะเพราะว่าเข้าคนละครึ่งหมดละ
โดนไหมเออ
โดนโดน
เพราะมันไม่ใช่เงินแล้วนะเพราะมันไม่ใช่แบงค์นะอีกสิบปี cashless นะสมัยสมัยคิดอะ
ใช่มันสแกนหมดละ
สมัยคิดคิดว่า คิดว่าโดนไหมภาษีขายอะไรก็โดนนะ
โดน โดนครับโดน
คิดว่าโดนเนอะอ่าถูกไหม แล้วคิดว่าคนอายุ60กว่าๆเนี่ยมีรายได้ไหม รุ่นคิดเนี่ย
ไม่มี ไม่มีแล้วครับผมว่าไม่มีนะ
คิดว่าคิดว่าต้องหารายได้ไหมเดี๋ยวคิดว่าต้องคิดว่ามีรายไหมคิดว่าต้องหารายได้ไหม
ต้องต้องหาต้องหาครับ
เออถ้าคิดว่าต้องหาก็ต้องมีก็ต้องเสียภาษีถูกไหม
อืมอืมครับ
อ่าถูกไหมเออ ใช่ไหม
ใช่
อืม อ่าอย่างนี้อย่างแม่
ก็ลดหย่อนได้
อ่าเอาเอาง่ายๆแม่พี่70จะมีรายได้อยู่เลยตอนเนี้ย ยังต้องทำงานอะไปทำงานมีมีรายได้เสียภาษีอะ
โอ้ โหเก่งนะครับ
เออก็ถือบอกอะก็คือนี่คือตัวอย่างคือออนาคตอะและยิ่งรุ่นเราอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันอายุยืนไง
อืมครับ
ถูกไหมอันนี้อะแล้วก็อย่างหนึ่งอะ สมมุติว่าตอน สมมุติว่าอะ นึกภาพนะเราตอนหกสิบเนอะ หกสิบละเราจะได้เงินอะไรบ้างสมมติถ้าเราทำงานออฟฟิศจนถึงสมมุติว่าถึง
อืมครับ
อะมีเงินมีมีเงินอะไรบ้าง
ประกันสังคมบำนาญ
เออ อะ
อะฮะ
ประกันสังคมคิดว่าเท่าไหร่
พอ
ล้านนะ
ไม่ใช่เขาให้เป็นบำนาญแล้วฮะบำเหน็จไม่มีแล้ว
เอามาเนี่ยไม่มีอ่า
ใช่ ก็เต็มที่ถ้าไอตัวใหม่กฎหมายเพิ่มฐานภาษีไอ้ยเพิ่มฐานเงินเดือนไม่ออกก็
อ่า
ผมว่าประมาณ3,000 ถึง 4,000 นะ
อ่าอ่าอ่าโอเคอันนั้นเราโอเคไปอ่าแล้วโพแล้ว provident fund มีไหม
Provident Fund เงินก้อนผมว่าก็แล้วแต่คนนะผมว่า
เออ
หลากหลายล้านน่าจะมีอยู่
หลายล้านเนอะเออหลายล้านถูกไหม
ใช่
เออแล้วก็ประกันไหนที่เราทำระยะสั้นมานะสิบปี20
ใช่
ปีอะไรที่เราทำมาเนอะสมมุตินะ
อืมครับ
ตอนนั้นถูกไหมเออ แสดงว่าตอนนั้นน่ะเราจะมีเงินเป็นหลักล้านถูกไหม
อืมครับ
ปัญหาของคนตอนนั้นคืออะไรสมมติลองเรานั่ง time machine ไปดูตอนนั้นปัญหาเขาคืออะไร
เออ
มีเงินแล้วนะ
ปัญหาของเขา
ปัญหาเขาคืออะไร มีเงินก้อนแล้ว สมมติมีสี่ล้านแล้วกันนะตามหลักการของไอ้นี่เลยตามหลักการของอะไรนะที่เขาโฆษณานะต้องมีเงินสี่ล้านหลังเกษียณนะ
เอ ซีเคซีเคเฉิง
ล้าน เอออะ อะปัญหาของเขาคืออะไรมีเงินก้อนสี่ล้านแล้วไง
เอ่อไม่เติบโต
ไม่เติบโต
ใช่เงินก็คือสี่ล้านนอนแบงก์
เออเงินไม่เติบโตถูกไหมสมมติอ่าสมมติเอาสมมติเขาบอกว่าเขาใช้เขาใช้ได้อะไม่เติบโตถูกไหมแล้วปัญหา แล้วทำไงเขาเติบทำทำ เขาอยากให้เติบโตเขา เขามีทางเลือกกี่วิธีอะ
ต้องเลือกกี่วิธี
เออเขาเขาเขาทำยังไง
ฝากแบงก์นะครับ
ฝากแบงก์ถูกป่ะอะฝากแบงค์ไม่เสี่ยงถูกไหมอะมีวิวิธีอื่นอีกไหม
อะแต่ว่าผมตอบ choice ถูกใช่ไหมพี่ว่าเงินมันไม่โตสี่ล้านเนี่ยใช่ป่ะ
ก็จะไม่ก็ถูกนะก็คือไม่โตก
ผมตอบ choice อ๋อ็
คือมันโตยากก็คือก็คือคุณไม่เล่นหุ้นหรอกเออ
อ่า เออใช่เพราะว่าตอบไม่ผมไม่ตอบเล่นหุ้นหรอกมันไม่น่าได้นะ
อะ อะถูกถูกอะมันยากไปมันเสี่ยงไปอะ
ซื้อทอง
อะซื้อทองอะแล้วไงอีกอะ
ซื้อทอง เอ่อ อะ
อะซื้อแบงก์
อะไรอะ
ฝากแบงก์ซื้อทองอะ อะ
อะไรซื้อประกันบำนาญเหรอ
อะ ไม่ทันแล้ว
เออไม่ทันแล้วใช่
มันไม่ทันแล้วเออ
แล้วอะไรอะ
ปัญหาของเขาคืออะไรเออปัญหาเขาคืออะไร
ก็คือมีเงินก้อนหนึ่งที่นิ่ง
เออ ปัญหาก็คือไม่มีที่ฝาก
ๆอ่าฮะใช่
ถูกไหม
ใช่
ปัญหาเขาคือไม่มีที่ฝาก เออถูกไหม แสดงว่าหกหมื่นแสดงว่าหกหมื่นอีกห้าปีเขามีตังค์ไหม
ใช่ 60,000อีก5 ปี
หกหมื่นหลังที่บอกว่าเรามีเงินเขามีเงินก้อนถูกไหมแต่เขาต้องจ่ายเบี้ยประกันอีกห้าปีอะจำนวน60,000 บาทคุณอายุ40อะ
อ๋อครับ
มีไหม
มีมีมีครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เขามีไหม
ใช่
นี่ ก็ปัญหาก็คือไม่มีที่ฝากไงก็จะได้มีที่ฝากไง
อ่าฮะ
ถูกไหม
ใช่
ลองไล่ไล่ดูดิคือโอ้โหจะเอาตอน61จะเอาเงินจากไหนก็มึงปัญหาก็คือไม่มีที่ฝากไม่ใช่ปัญหาคือเอาเงินจากไหน
เออ
ถูกไหม
ฮะ
ไล่ดูถูกใช่ไหมอะ
เพราะ ใช่พอไม่มีที่ฝากเขาต้องเอาเงินไปทำอะไรนะพี่
อะส่วนใหญ่อะก็
<coughs>
อะ ฝากแบงก์ถูกไหม อะ
เออครับ
ซื้อพันธบัตร
อ๋อใช่หุ้นกู้อะไรพวกนี้
อ่าอะกลับกันอะสมมติแม่มีตังค์แม่เกษียณเราจะเอาเงินแม่ไปทำอะไรเราจะกล้าเอาเงินแม่ไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อไม่กล้า
เออถูกไหมเราซื้อหุ้นไหม
ใช่
มา
ไม่
กูโดนด่า
ใช่
ถ้าตกกูโดนแน่ถ้าได้ก็โอเคแต่ถ้าตกโดนแน่แน่
<laughs>
ถูกป่ะ
อ๋อครับ
เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นปัญหาคืออะไรไม่มีที่ฝากไง
อ่าครับ
นี่ก็เนี่ยเพิ่มอีกห้าปี
อ๋อ โอเค
ไล่ได้ไหมเออนี่คือไล่อะมุดตอนนั้นทำยังไงนี่ก็ถามว่าทำไง
เออเออ
เรื่องดีๆทำไง
และ
เออ
แล้วประกันบำนาญเนี่ย เบี้ยมันไม่ได้เพิ่มตามอายุเหมือนกับ
ใช่ฟิกอยู่แล้วเออเอาที่ไหวอะเออเอาที่ไหวอะเออ
อ๋อ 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 อ๋อครับ
เออลองไล่ดูเห็นไหมอะถูกไหมปัญหามันคือไม่มีที่ฝากนะ
เออ อ๋อโอเคตัวหกห้าก็เลย
รับช้าอีกหน่อยนึงรับช้าอีกหน่อยนึงแต่ว่ามันไอ้นี่นะ
เออใช่ก็เหมือนกับยืดเวลาทำงานไปด้วยหรือว่ามีเงินที่ให้ลงไปด้วย
ใช่ ใช่
อ่า
เห็นไหม
อ่าอ่าใช่ใช่เหมือนมันเหมือนเป็นจุดเสียเนอะมีอ่ากว่าจะได้เนี่ย เพราะว่าคนปกติส่วนใหญ่นี่
อืม
Early Retire 55 ก็อยากจะได้อะไรที่
อืม
ได้เรื่อยๆมั่นคงมั่นคงแล้ว
คือเขาต้องเข้าใจว่าเขามีเงินเย็นนะเอาพูดกันง่ายๆนะถ้าเกิดไม่ก็จะมีเงินเย็นมันทำไม่ได้
อ่า อ่าใช่เพราะว่าไม่รู้หาจากไหน
เออ เออต้องกลุ่มบนนิดนึงเออ
เออครับ
เออมีเงินเย็นอะเออรู้ว่าก็ เออ คือบางคน
เออ
อะเข้าใจบ้านแล้วก็ไปเล่นหุ้นคือ เงินมากกว่านี้ฉันก็ใช้ฉันก็กินเท่าเนี้ย
เออเออครับ
ฉันดูแลตัวเองอะ เออ
ครับ
มีเงินซื้อกาแฟแพงๆได้วันละสามแก้วแต่ซื้อกินแก้วเดียวพอ
อืมอืมได้
เพราะว่ากลัวตาย
เออใช่รับคาเฟอีนเกิน
ถามว่ามีไหมมีเป็นคนแบบนี้เยอะ เออ
มีมีใช่
เอาเข้ามาแล้วขี้เกียจเอาออกเอาออกยากเอาออกแล้วเหนื่อย
หมายถึงกาแฟกินกาแฟเหรอพี่ดา
ใช่เหมือนก็วันนั้นไอ้คนวิ่งอะมันจะกินกาแฟเพิ่มมันจะกินของหวานอะไรเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะคิดว่ากูต้องวิ่งกี่โลไง
อ๋อ อ๋อ
เออต้องออกกำลังกายแรกไปกี่โลวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวพวกนี้ก็คิดอย่างนี้ อืม เนี่ยอะ
อืมครับ
อะเคลียร์ไหม อะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้อะไรบ้างอะ อายุ45อะเมื่อกี้อายุ40นะสี่สิบห้าเท่าไหร่
อ่า 125,000
ไม่ใช่สี่สิบห้า
อะ อ๋อ137
137อ่า
อ่าฮะ
สี่สิบห้า
อ่าฮะ
ฟังฟังเมื่อกี้สั่งฟังรู้สึกใช่ไหมเอออะ
หกสิบห้า
เท่าไหร่
88,543
เออ108,543ต่างกันเท่าไหร่
88,543 พี่
เออแปดแปดห้าสี่สามถูกต่างกันเท่าไหร่ ตีตี
อ่า
ตีตีท่านั้นตีท่านั้นอายุ45ส่งถึง60ใช่ไหมตีสัก138ก็ได้อะเออกลม
อ่าฮะปึ๊บเอาตีหนึ่งสี่เลยดีกว่า
ๆ อ่า
ตีหนึ่งสี่เลย
อันนี้ก็ตีเก้าตีเก้าเลยก็ได้อะอ่าเท่าไหร่ต่างกันเท่าไหร่
ตีเก้าเลย ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นดี
ต่างกันห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อืม ต่างกันห้าหมื่นส่งต่างกันห้าหมื่นกี่ปี ใช้มุกเดิมอะ
ต่างกันย่าต่างกัน
ส่งต่างกันห้าหมื่นกี่ปีส่งน้อยกว่าห้าหมื่นอะ
ยี่สิบยี่สิบ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาอายุสี่สิบห้า
ออกสิบห้าสิบห้า
เออต่างกันห้าหมื่น15 ปี
อ่า
แต่ส่งแปดหมื่นเพิ่มกี่ปี
ส่งห้าหมื่นเพิ่มสิบห้าปี
เออไม่ส่งแปดหมื่นเพิ่ม
อ๋อ
เออเออเออ
แปดเออใช่ใช่พี่เก้าหมื่นเก้าหมื่นเพิ่มห้าปีถูกแล้วพี่
แล้วส่งเก้าหมื่นเพิ่มห้าปีอ่าเห็นไหม
ใช่ใช่
อ่าเห็นไหม
เออ
อะเป็นเราเลือกแบบไหน
ครับ เออก็ต้องเลือกตัวหลัง
แล้วแต่เราปลายทางได้ปลายทางได้เท่ากันนะ
เออเออครับ
เออปลายทางได้เท่ากันนะ เออต่างกันห้าหมื่นครึ่งอะ
เออ ซึ่งถ้าหากว่า ถูกแจกแจงแบบเนี้ยคนก็ต้องเลือกหกห้า หรือว่าอยู่ที่คนใช้ว่าเอ๊ะ
มันแล้วแต่
อ่าหกสิบห้า
แล้วแต่
แล้วยังมีลดหย่อน
อะต้องคิดอย่างเงี้ย
แล้วยังมี
เขาคิดอย่างนี้สมมติแล้วก็แบบเขาส่งยอดเต็มเลยอะเมื่อเขามีงบแสนหนึ่งอะ
อ๋อ
เขาอาจจะไม่อยากส่งแสนหนึ่งถึงอายุ65
เออครับ
ทำไงอะ
ก็ต้องเปลี่ยนแบบ
บำนาญมันมีแค่นี้แหละ
เออครับอืม
ทำไงอะสมมติเขาอยากไม่ส่งเขาอยากไม่ส่งเขาไม่อยากไม่อยากส่ง90,000ถึงอายุ85ถึงอายุ
หก หกห้า
ห้า แต่ก็อยากส่ง65นะแต่ก็ไม่อยากส่งยอดนี้ถึง65
อ๋อลดทุน ลดลด ลดทุนเพื่อลดเบี้ย
แต่มีส่งอะ เออ คือเขาไม่รู้อะจะรู้แล้วจะรู้แล้ว
อ๋อ มันมันมีไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพี่กรมธรรม์ใช้
มีกี่ กี่ มีกี่วิธีอะ เออ
อะไรนะ
ไม่ก็อยากส่งแหละอยากส่งให้ถึงแต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ก็แบบเออทำไงดี ส่งอะ ส่งผสมได้ไหม
ส่งผสม ส่งผสม
ส่งสองเล่มได้ไหม ในงบ80,000อะ ในงบ90,000อะส่งอย่างละครึ่งได้ไหม ผิดไหม
อ๋อก็คือ อ่าแยก อ่าแตกสองกลมเลย
เงินน่ะยังออกเงินยังจ่ายเท่าเดิมถูกปะ
ใช่
เออแต่แบ่งคนละครึ่งได้ไหม
อ่าก็คือ60เล่มหนึ่งห้าหกห้าเล่มหนึ่ง
อ่าอ่า
ได้ได้ก
ส่งเก้าหมื่น
็ถือว่าลด
สมมติว่าส่งเก้าหมื่นถึงหกสิบถูกไหมแล้วส่ง45,000จนถึงอายุ65
อ่าอ่าใช่
ได้ไหมเขากลัวเฮ้ยยอดมันเยอะไปว่ะ61ถึง55มันอาจจะ ยอดนี้มันจะไม่ได้แล้วสมมตินะ
อ่าอ่า
เออได้ไหม เออ
ได้ได้
เห็นปะ
อ่าฮะ
เออก็คือยอดหนึ่งก็คือได้ได้หกได้รับรับหกสิบก่อนส่วนหนึ่ง
อ่าซึ่งซึ่งก็ถ้าถ้าสมมติผมมองไอเดียของพี่ต้าที่แยกกลมเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคุยไอเดียกับลูกค้าได้จนแตกแตกแล้วว่า65เนี่ยมันดีกว่ายังไงแต่เหมือนกับว่าเจอข้อโต้แย้งว่าเอ้ยเบี้ยเนี่ยมันอาจจะสูงไปนะสำหรับคนอายุ45ที่เก้าหมื่นเนี่ยก็อ่าลองลองแตกกรมธรรม์ดู
เออ เออ
เพราะยังไงอะ ตัว45ของ เอ่อ อ๋อมันอ๋อก็ไอตัวหกสิบมันก็จะ
ลดเบี้ยเพื่ออะไรก็คือหกสิบหกสิบส่งเก้าหมื่นใช่ไหมแต่หกสิบเอ็ดถึงห้าหกสิบห้าส่งส่ง45,000เพื่ออะไร เพราะว่าอะไรเหตุผลเพราะอะไร
เพื่อ เพื่อเพื่อ ก็เงินน้อยละ
ถูก เงินน้อยอะเงินน้อย เงินเงินน้อยอะไรเงินเงินเงินอะไรน้อย
เงินเดือน
เงินเดือนน้อยถูก
เพราะว่าอาจจะเกษียณมาแล้วแล้ว
อ่า
มีภาระตัวนี้
รายได้ลดลง
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นลดหย่อนภาษีที่ต้องการเป็นไงลดลงหรือเพิ่มขึ้น
อืม น้อยด้วย
อ่าถูก
แต่ก็ต้องตามที่พี่ต้าว่าแหละคงขายคนที่แบบดูรวยหน่อย
เออแต่เขาคิดว่าเขาก็ยังมีรายได้นะ
เงินเหลือๆหน่อยอีกห้าปี
เออ ก็มีรายได้นะแล้วเงินรายได้มันยังน้อยน้อยกว่าอะไรก็ได้นะสมมุตินะเอออย่างนั้นก็ได้ถ้ากลัวอย่างนั้นก็ได้
อ่า อ่าครับโอเคเข้าใจครับ
เออ นั่นแหละช่วงนี้พี่ก็ติวลูกก็ติวทีมงานอันนี้แหละ แต่ก็
อืมบำนาญ
ส่งคลิปไปให้ดูแล้วก็อะ อะดูตารางดิอะเป็นยังไงพูดเหมือนที่คิดพูดก็คิดว่าคิดนั่นแหละแต่ไม่ได้ใช้เวลาขนาดนี้ อะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เมื่อส่วนใหญ่กับอายุเขาอะอะเอ้ยเป็นไงเป็นเธอทำแบบไหนเพราะอะไรยังไง
อืมอืม
ไหมอะพี่วงอายุ50ผู้หญิงเห็นไหมอะดูดิ
ใช่
อะเท่าไหร่
ต่างกันอ่าอ่าง่ายๆเลยแสนหนึ่ง
ต่างกันแสนหนึ่ง
ต่อปีใช่
อ่า อ่าต่างกันแสนหนึ่งกี่ปี
ต่อปี ถ้า50ก็ต่างกันสิบปีจ่ายแสนหนึ่งสิบปี
ถูก
แต่ไอเดียแยกกรมตอนแรกของพี่ต้าเมื่อกี้อะ คือถ้าเขาฟังแล้วอะมันก็ไม่มีใครอยากจ่ายส่วนต่างไปอีกแบบ20 ปีเนาะ ต่อให้ ต่อให้ แยกกรมแบบ ปีที่60แล้วจ่ายปี61จ่าย45,000อะไรเงี้ยเนาะ มันคงยากอะมันทำใจรับยาก
เป็น มาถึงไง
ก็คือพอได้ยินส่วนต่างเนี่ยจ่ายส่วนต่าง ห้าหมื่น
เออเออ
อีกไปอีก 20 ปีนะ
เออ
กับ
เออ
อีกเนี่ยอย่างผู้หญิงอายุ50 จ่ายอีกแสนหนึ่งไปอีกยี่สิบปีนะ
เออ สิบปีเออนี่สิบปี
มัน เออสิบปี
ล้านหนึ่งอะ
มัน ใช่ครับมันคงทำใจได้ยากว่าแบบแตกกลมไงพี่เขาคงเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
คุณจ่ายคนเดียวดีกว่า
ใช่ใช่ผมเออผมคิดอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันเป็นไอเดียที่แบบอาจจะมีเหมือนกับคลายข้อโต้แย้งแหละสุดท้ายก็กลับมาที่65เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ถูก ถูกก็คือเราไปทางออกแล้วเอ้ยงั้นแต่ก็ได้ไม่ต้องตายไม่ต้องคิดเยอะแม่
เออเออใช่ก็เหมือนกับเราไม่ได้ปิดจบแต่ว่าเราเปิดไว้เผื่อลูกค้าแบบเอ๊ะอย่างนั้นได้ไหมหรือเอ๊ะ60ฉันกลัวจังเลยอะไรอย่างนี้
เออ เออ ก็แล้วแต่เออเพราะคนอายุยืนแล้วไงแล้วก็มีแล้วที่บอกอะหลัง60ก็มีรายได้
อืมอืมครับ
แล้วยิ่งเราทำแล้วยิ่งคนทำอาชีพเนี้ยก็มีรายได้ไง
ใช่ใช่
เออ นะเคลียร์ไหมเออ
เคลียร์ครับเคลียร์ขอบคุณมากครับ
เออดีแล้วอ่านี่นะครับผมมาพอดก่อนพอดก่อนพอดก่อน
ครับ
เออเขาบอกว่าเนอะ ที่บอกต้องมาพอดอย่างนี้ถูกป่ะถามว่าถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากมันก็ต้องใช้เขาเรียกพูดง่ายๆใช้แรงถึกหน่อยนะ
อ่า อ๋อ
อ่าใช้แรงใช้แรงหน่อยนะเพราะฉะนั้นน่ะส่วนใหญ่ไม่คนเดียว
เออ
อ่ามุด
อ๋อ
ให้ พี่แอลช่วยทำให้ใครช่วยทำแล้วทุกคนมาประกอบให้มันเกิดประโยชน์ไง
เออเออครับ
อะเธอทำนะอะอายุนี่นะถ่ายตาให้เซลมาอะเธอทำนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อะทำเสร็จแล้วให้อีกคนหนึ่งช่วยเช็คด้วย
ครับ
เออ คือมันทำครั้งเดียวแล้วมันจบไง
อืมครับ
ถูกไหมเออทำแล้วมันจบอะแล้วมันจะได้แบบเอาไปใช้กันต่ออะเพราะเนี่ยก็ทำมาเป็นปีแล้วอะทำมาสองสามปีแล้วอะ เออแต่ว่าตารางมันอยู่กับที่แต่ที่เราวิธีการอธิบายเราอาจจะ เขาเรียกอะไรพัฒนาขึ้น
อืมครับ
เอออย่างเงี้ยเราเข้าใจจบเลยเข้าใจแล้วครับอ่าดูตัวเลขเอาเลยอะอยากได้อันไหน
อืมอธิบายไปตามลูกค้าที่เราเจอ
เออ ก็ได้กลมๆปีละแสนจะได้50,000ก็หารสองอะ
ด้วย อืม
ถูกไหมจะได้สองสองแสน25,000ก็หารสี่อะ
อืมอืมครับ
เออแต่จะบอกว่า คนทำบำนาญอะแทบจะไม่มีหมื่นสองหมื่นหรอกอย่างน้อยสามสี่หมื่นห้าหมื่น
รายรับของเขาที่พอดูแบบ
เขาจ่ายนะที่เขาจ่ายนะ
อ๋อที่เขาจ่ายเหรอ
เออไม่มีหรอกสองสามหมื่นหนึ่งไม่มีน้อยมากแทบจะไม่มีเลยน้อยเพราะอะหมื่นหนึ่งจะได้เท่าไหร่
อ๋อ
<laughs> เขานึกภาพเลย
อ๋ออ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
นะสมมุติถ้าอันนี้นะสมมติอายุ45นะส่งหมื่นสี่ได้แหละ อะส่งหมื่นสี่ได้ปีละ หมื่นหนึ่ง
อืมอืม
ปีละหมื่นหนึ่งตกเดือนละ800
เออเออครับ
ถูกป่ะ800ก็ไม่ต่างเลยจากประกันสังคมหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ใช่
ซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์เขาไง
อ๋อเงินคนจน
ใช่ปะ
เงินคนจนหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
ถูกถูกถูกเธอในเมื่อคนที่ฐานภาษีเท่านี้เขาก็อยากได้เดือนละอย่างน้อยเขาอยากได้บำนาญเดือนละห้าพันหมื่นหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมหมื่นหนึ่งก็คือปีละแสนสองแล้วอะ
เออครับ
ถูกไหมอะจะได้ปีละแสนสองต้องทำเท่าไหร่อะ เออ อะ ก็แค่นั้นแหละคือเขาเรียก
อืม
เอาที่เขาอยากได้เหมือน iPhone อะ อยากไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก่อนอยากได้ iPhone Max สีส้ม
เออใช่นึกปลายทางก่อน
เอออันนั้นทำแบบนั้นอะทำให้เขาอยากได้ปลายทางก่อนนะอยากได้บำนาญเท่าไหร่คือคนบำทำบำนาญสองแบบคืออยากลดหย่อนภาษีในงบ คำนวณเบี้ยแล้วเท่าไหร่ หรืออยากได้บำนาญเท่าไหร่ เขาจะไปเวท
ครับ
ถูกไหมเออเนี่ยทำเหมือน
ครับ
iPhone นะเอออยากได้เท่าไหร่เออสีแบบไอโฟนสีส้ม
เอออยากได้สีสีอะไรอ่าสีส้มมีแค่โปรนะเออ
เออ เออ เออนั่นแหละเออต้องจ่ายเท่าไหร่เออมันต้องทำให้คนอยากได้อย่างนั้นนะถึงจะทำถึงจะได้ เออเนี่ยอธิบายแค่นี้แหละแต่คือแต่
เออ
มันต้องหาคนที่มีรายได้แบบเออ ที่มีรายได้แบบ
มั่นคงมั่นคงเยอะๆหน่อย
เออมั่นคงอะ ถูกถูก
มั่นคงและเยอะ
ถูกอืม
อืมเพื่อที่จะมารองรับแบบหกห้า
ใช่